ไปภูเมื่อวานนี่ไปพ้อหมากเหลี่ยมโลนเต็มพื้นอยู่ก็เลยบอกให้พ่อบ้านเก็บให้เพราะว่าคิดอยากกินลองเบิ่งนะว่ามันสิแซ่บคือเก่าบ่สมัยตอนที่ยายปอเป็นเด็กน้อยนี่เว้ยมักกินคักกินแน่คือหยังเด้หมากเหลี่ยมเวลากินจังซี่ก็หยุดบ่ค่อยเป็นมีแต่มันมีแต่แซ่บไปนาบ่ได้กินหมากเหลี่ยมโดนแล้วนะก็เลยคิดอยากก็เลยบอกให้พ่อบ้านเราเก็บให้เวลาไปภูจังซี่ก็บ่แม่นว่าบ่เห็นหมากเหลี่ยมเด้ก็เห็นตลอดนั่นล่ะแต่ก็บ่เคยเก็บเอาจักเทื่อว่านี่ก็จะว่าเกิดหยังขึ้นดอกเหลียวเห็นหมากเหลี่ยมแล้วจังได๋ยังว่าคิดอยากกินนะเพราะว่ายายนี่ก็บ่ได้กินมาโดนแล้วหลายคักหลายแน่บักเหลี่ยมโลนเต็มพื้นอยู่เพราะว่า สองสามมื้อที่ผ่านมาอยู่แถวบ้านยายมีฝนแล้วก็มีลมแห้งพร้อมนะมันก็เลยโลนหลายแห้งค่ะบอกให้พ่อบ้านเราไปหาเก็บเอาต้นที่มันหน่วยใหญ่ๆแล้วก็ว่าใหญ่สุดซำนี้แล้วแต่ยายก็ปรากฏว่ามันมีหน่วยใหญ่แห้งคักกว่านี้อยู่เด้ยายคิดว่าเก็บไปเก็บมาก็มันไปนาได้พ่อบ้านคอยบอกว่าให้พ่อแล้วแล้วก็บ่พ่อไปเห็นต้นไม้หน่วยใหญ่เก่าๆแล้วก็เก็บเอาคือเก่าแล้วว่าเก็บไปได้หลายโลดเพื่อว่ามีคนคิดอยากกินน้ำคนรุ่นเก่าๆหรือว่าคนรุ่นเฮาเห็นนี่เขาเจ้าก็สิพากันคิดอยากกินอยู่ดอกแต่ว่าเด็กน้อยสมัยนี้เว้ยจ้างเขาก็บ่กินแล้วเขาก็บ่รู้พร้อมเด้ว่ามันเป็นหมากอีหยังนะก็ยังมีหมากไม้ผลไม้ป่าหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อยู่แถวบ้านยายปอแต่ว่าคนทุกมื้อเขาเจ้าก็บ่ค่อยพากันกินแล้วตามยุคตามสมัยแล้วว่าเพราะว่าหมากไม้ผลไม้ทุกมื้อนี่มันก็บ่อึดกินแล้วเขาเจ้าก็เลยบ่พากันกลับไปกินหมากไม้ผลไม้ป่าคือเก่าแล้วก็บ่ว่าแต่คนอื่นดอกว่าตัวยายปอนี่ก็คือกันก็บ่ค่อยกินหมากไม้ผลไม้ป่าคือเก่าแล้วก็กินอยู่เด้แต่ว่าก็โดนๆค่อยกินเทื่อนึงนะวันนี้ก็ตัดภาพมาช่วงตอนเช้ายายก็เลยสิเอาหมากเหลี่ยมที่เจ้าของได้มามื้อวานนี่ล่ะมาพากินก็ว่าสิกินตั้งแต่มื้อวานพุ่นล่ะแต่ว่ายากหลายอย่างหลายแนวนะก็เลยบ่ได้กินเลยกลับมาจากภูมื้อวานนี่ก็มาเฮ็ดก้อยเฮ็ดก้อยแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของเมื่อยก็เลยนอนพักผ่อนก็เลยคิดว่ามื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะค่อยสิมาพาหมากเหลี่ยมมองกินนี่ก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกบักเหลี่ยมแต่ว่าเวลาได้กินแล้วสิเว้ยหยุดก็บ่เป็นทางกินทางมันไปนาอาหน่วยแรกก็ลองซิมเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าแซ่บคือเก่าออกรสชาติมันๆแล้วก็คิดว่ามีอีกหลายคนที่เคยกินแบบเดียวกันกับยายปออีอย่างเดียวคือว่าเนื้อมันน้อยโพดมองกินมันบ่ค่อยหลายปานใดถ้ามองกินหลายแฮงกว่านี้ยายก็คิดว่ามันก็สิแซ่บแฮงคักกว่านี้อยู่เด้ยายคิดว่าอาบักเหลี่ยมไว้แล้วจังซี่ก็คิดฮอดพ่อแต่ตอนเป็นเด็กน้อยเพิ่นพาไว้ให้กินดีๆแล้วก็พาหลายแฮงพร้อมพากันญาติกันกินเว้ยม่วนแฮงค่ะเวลามีหมากบกจังซี่พ่อของยายเพิ่นก็สิไปหาเก็บมาไว้เป็นสอบสองสอบไว้ลูกพากินแล้วก็ปรากฏว่าแซ่บแซ่บเว้าเลี้ยงหมากบกมาแล้วก็อยากกินอยู่ได้หมากบกก็ได้ปีนี้สิชวนพ่อบ้านไปหามาไว้หลายๆอยู่ดอกเพราะว่ายายนี่ก็มักกินคือกันเห็นคนอยู่ทางอื่นเขาเจ้าพากันไปหาเก็บเอาหมากบกมาพาขายดีๆเด้แต่ว่าคนอยู่แถวบ้านยายนี่ก็บ่ค่อยพากันไปหาเก็บเอาหมากบกนี่มาพาขายปานใดก็บ่แม่นว่าบ่มีต้นหมากบกเด้อยู่แถวบ้านยายปอก็มีหลายคักคือกันเวลาขึ้นภูไปพ้อหมากบกหล่นเต็มพื้นจังซี่ยายละเสียดายเพราะว่าบ่มีคนมาเก็บเอานะหมากเหลี่ยมนี่ก็สร้างบ่มีเนื้อหลายๆคือหมากบกนี่เนาะเสียพ่อบ้านเราไปหาเก็บมาขายเพราะว่าหมากเหลี่ยมอยู่แถวบ้านยายปอนี่ก็หลายแฮงคักคือกันหลายกว่าต้นบักบกสิบเท่าพุ่นละว่าต้นบักเหลี่ยมเพราะว่าพากันย่างไปทางใดจังซี่ก็สิพากันพ้อแต่ต้นบักเหลี่ยมอุ้ยหลายคักหลายแน่แซ่บคักแซ่บแน่บักเหลี่ยมหั่งกินหั่งมันไปนะจักสิหยุดได้บ่หยุดได้เด้ยายถ้าบ่เบิดคิดว่าเจ้าของสิบ่หยุดพุ่นละยายคิดว่าไม้ตอนที่ยายปอเป็นเด็กน้อยพากันขึ้นภูไปพ้อหมากเหลี่ยมจังซี่ส่วนมากก็สิพากันพากินอยู่เทิงภูพุ่นเด้หลายกว่าพอเป็นคนพาลูกพากันนั่งกิมกินแล้วก็พากันนั่งกินอยู่เทิงโขดหินเว้ามาแล้วคิดฮอดอยากย้อนเวลากลับไปได้คือสิมีความสุขแต่ก็